ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel ของ RYU ห้าจี นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Cities Skylines Remastered นั่นเองนะครับผมสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันในส่วนของ PlayStation ห้า นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่านะครับผมว่า วิธีการนะครับเริ่มต้นยังไงนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับบางทีเนี่ยนะครับมีคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับผมว่าเอ๊ะพี่ครับเราจะสร้างอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงนะครับผมก็วันนี้นะครับผมสำหรับมือใหม่มือเก่าอะไรก็ตามแต่เลยนะครับวันนี้เราจัดให้ตามคำขอเลยเพราะว่าช่องนี้เอาใจทุกๆคนนั่นเองนะครับผมสำหรับของเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับผมอันนี้ยังอันนี้คือแบบเวอร์ชัน remaster เลยนะไม่มี save เลยนะ จัดไปที่ New Map แล้วกันนะครับผมใครที่มี ดี แอล ซี ก็จัดไปเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Snowfall หรือว่าในส่วนของ Natural นะครับผม Disaster อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ในส่วนของผมเนี่ยยังไม่มีนั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ในส่วนของ main หลักนั่นเองนะครับ อ๋อก็จะมีหลายส่วนหลายอย่างเหลือเกินนั่นเองนะครับผมสำหรับ map ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Galiver อ่า Island นะครับก็ว่ากันไปก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับผมก็เอาเป็น สองแม่น้ำแล้วกันนะ โอเค ชื่อเมือง ว่า อืม ชื่อเมืองว่าอะไรดีอ่ะอืม อ่ะ ริวแล้วกัน ง่ายๆนะครับผมในส่วนของ traffic เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะให้ traffic ของมันเนี่ยนะครับเอ่อเป็นการจราจรวิ่งทางไหนนะครับผมอย่างเช่นตัวเมนูนี้เนี่ยนะครับจะชื่อว่า เอ่อ left hand traffic นะครับก็เป็นการจราจรในส่วนของทางซ้ายให้เราคลิกเข้าไปนะก็อยู่ที่เราถนัดแล้วกันนะครับในส่วนของภูมิประเทศต่างประเทศหรือว่าในส่วนของประเทศไทยของเรานะครับผมก็จะถนัดซ้ายนะ โอเคนะครับในส่วนของนี้เนี่ยก็จะมี option นะครับมาให้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการที่จะ unlock นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยไหมหรือว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อเงินทองนะครับไม่จำกัดนะหรือแม้กระทั่งในส่วนของน้ำมันต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าก็ไปประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะท้าทายก็จัดไปนะครับสำหรับผมก็เอาแบบว่า basic กันก่อนนะครับผม บางคนก็สอบถามกันเข้ามาบอกว่าเออสร้างยังไงนะครับผมเออในส่วนของถนนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยทำให้ดูเลยนะครับตามใจทุกๆคนเลยนะครับเปิดเกมมาอันนี้คือเป็นเวอร์ชัน remaster นะไม่แน่ใจว่ามันจะแตกต่างกับในส่วนของเวอร์ชัน PlayStation สี่ ยังไงนะครับและที่สำคัญครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับพฤษภา วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับภาคสองนะครับสำหรับ City Skyline เนี่ยนะครับจะเปิดตัว เจอกันอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวเรา stop เวลากันก่อนนะครับวิธีการ stop เวลาเนี่ยนะครับให้กด แอล สาม นะโอเคนะครับมุมมองกล้องต่างๆเนี่ยนะครับให้เราเลือกเอ่อพวก อาร์ สาม นะนะครับ Build to Road นะครับ ตัวเกมเนี่ยนะครับก็จะมีการสอนเบื้องต้นนะครับ ผมว่าเราเนี่ยนะครับควรจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ทางตัวของแนะนำเนี่ยนะครับเขาบอกให้เราเริ่มที่จะสร้างในส่วนของถนนครับ ไป นะ โอ้โห เฮ้ยภาพสวยขึ้นปะเนี่ย สวยจัดๆเลยนะครับ อันนี้ก็เลื่อนให้ดูจะพยายามเลื่อนช้าๆนะ เดี๋ยวมึนหัวกัน นะครับ road เนี่ยนะครับ ก็ เราก็กดขึ้นนะครับเนาะให้เรากดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ไปที่ตัวของรูปถนนนะครับนี่ จากนั้นให้กด X นะครับ เพื่อทำการเลือก นะเราก็จะมีถนนแค่สายเดียวอยู่นั่นเองนะครับผม เห็นไหม เลื่อนออกมาหน่อย วิธีการสร้างนะครับสำหรับในส่วนของ controller เนี่ยนะครับ ใช้จอยเล่นเนี่ย ก็ให้เอา แอล สาม นะครับผม เลื่อนนะครับนี่เห็นไหม นะครับในส่วนของ construction เนี่ยนะครับผมมันก็จะบอกในเรื่องของจำนวนหน่วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระยะทางนะอย่างเช่นเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก เมตรนะ โอเค บางคนเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าสร้างถนนมาแล้วเนี่ยนะครับรถมันไม่วิ่งนะครับ เนื่องจากให้เราดูในเรื่องของ เอ่อ ทางเนี่ยนะครับที่รถวิ่งเนี่ยนะครับมันจะมีอักษรบอกอยู่ว่ารถเนี่ยมันจะวิ่งไปทางไหนนะครับมันเป็น one way หรือว่ามันเป็น two way หรือว่ามันเป็นเลนสามเลนหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับเนี่ยอย่างเช่นลูกศรเนี่ยนะครับมันก็จะเลื่อนมันก็จะวิ่งลงมาใช่ไหมวิ่งลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราสร้างถนนเนี่ย ให้เราเลือกอย่างนี้นะครับลากมันลงมา เอ่ออย่างนี้ นะครับเวลาวิธีการลบเนี่ยนะครับก็คือกดสี่เหลี่ยมนะปั๊บ อย่างนี้เลย ปั๊บ ปั๊บนี่ลบละนะครับกดสี่เหลี่ยมไปที่รถแทรกเตอร์นั่นเองนะครับผมว่าเอ่อมันจะมีบอกอยู่นะครับในแต่ละโหมดเนี่ยนะครับว่าถนนเนี่ยนะครับมันมีชื่อว่าอะไรอย่างเช่นโหมดนี้ก็จะเป็นไฮเวย์นะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นถนนขนาดใหญ่นะถนนขนาดกลางนะครับแล้วก็ถนนขนาดเล็กนั่นเองนะครับยันไปถึงในส่วนของถนนดินแดงนะ เออนะครับแต่ถ้าเราหากว่าเราต้องการเนี่ยนะครับไม่ให้มัน ไปสร้างนะครับ แบบเป็นเลนสวนอะเพราะว่าเราต้องการเลนเดียวเข้าเมืองเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเออนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลบดู ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บลบใหม่เลยปึ๊บ อ่ะทีนี้เรามาสร้างกันนะครับอย่างเช่นถ้าผมเนี่ยนะครับทำขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บเนี่ยเห็นปะเนี่ยรถเข้าไม่ได้ละ อย่างเงี้ยคือรถเข้าไม่ได้แล้วนะ เห็นไหมเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเลนที่ รถวิ่งไม่ได้ไงมันสวนไง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผม เราก็จะต้องลากมันให้ตรงนะครับนั่นก็คืออยากให้รถมันไปทางไหนก็ให้ลากมันลงมาแบบนี้ ส่วนส่วนจะไปขึ้นก็ต้องลากขึ้นไป ปึ๊บแบบนี้ นี่เห็นไหมทีเนี้ยรถมันก็จะเริ่มวิ่งละ โอเคไหม นะครับ เราก็จะลองสร้างดูดิ นะ ให้เราวิเคราะห์ดีๆนะเออเพราะว่าเราจะเริ่มสร้างเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวมาเป็นมาทำเป็นในส่วนของวงเวียนแล้วกัน นะครับเพื่อเชื่อมเนาะโอเค เนี่ยนะครับเวลาเราใช้เนี่ยนะครับถนนเนี่ยเราต้องการทำให้มันเป็นโค้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เรากดไปที่อ่าเดี๋ยวนะให้เริ่มใหม่นะก็คือเลือกไปที่ถนนครับผมจากนั้นให้กดสามเหลี่ยม ค้างเอ้ยกด X ก่อนจากนั้นให้กดสามเหลี่ยมค้างนะครับมันสามารถที่จะเลือกรูปแบบของถนนได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอิสระนะครับหรือว่าเป็นทางโค้งหรืออัปเกรดถนนนะครับหรือว่าซ่อมถนนนั่นเองนะครับผมนะ อ่ะ เอาเราจะเอาเป็น โค้ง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  โอเคนะ ไป อันนี้เราเป็นโค้งๆนะปั๊บ เอ่อเดี๋ยวนะเราต้องสร้างให้ให้มันถูกองศานะทุกคนนะอ่าอย่างเช่นโอ้โหแม่งโค้งอ่ะโค้งโค้งได้อยู่โค้งได้อยู่อ่าซูมออกก่อน ปั๊บนี่ นะครับองศาเนี่ยมันต้องดีนะ ไม่งั้นคุณจะได้วงกลมที่มันไม่สวยนะ ใหญ่ไปไหมเนี่ย อืมสักช่วงหนึ่ง โอเค โอเคเห็นไหมมันก็จะพอดีกัน อ่ะ โอเคจากนั้นก็นิดนึง แล้วก็เลื่อนขึ้นองศาให้ถูกต้องนะครับ ปึ้ง เฮ้ย โอ้โห ลบเลย อ่ะโอเคสร้างใหม่ ไม่ตรง เอาใหม่ซูมดีๆนะครับใช้จอยมันก็จะยากนิดนึงนะแต่ผมว่ามันเพลินกว่านะถ้าหากว่าเราจะเล่นแบบ ผ่านแบบว่า คอมอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันได้ความสั่นไงคือจอยไม่ยังสั่นอะ ปึ้งนี่ฮะเราจะได้วงกลมที่แม่งโคตรสวย มีเลยนะครับรถมันก็จะเข้ามาปาดปาดปาดเลี้ยวขวาปึ้มนั่นเองนะครับแต่ว่าเราก็จะเอาอะไรมาตั้งนิดนึง นะครับผม เนาะ โอเคจากนั้นก็ เราก็จะเลือกแบบเอาเป็น small ก่อนเงินเราไม่เยอะมากนะฮะตอนนี้เราก็จะมาแบบพัฒนาเมืองของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะแตกย่อยออกมาละโอเคไหม โอเคสมมติว่า ปึ้งยาวเข้ามานี่ ปั๊บ โอ้ยลืมเปลี่ยนนะครับในกรณีที่เราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะให้ เอ่อมันเป็น ถนนแบบเดิมก็ให้สามเหลี่ยมนะครับผมไปเลือกของประเภทถนนได้ ปึ้ง นี่เห็นไหมรถมันก็จะวิ่งเข้ามาปั๊บเลี้ยวเข้าซอยนี้ แล้วก็ออกมาที่ซอยนี้นะครับ อันนี้คือวงเวียนนะฮะ เนาะ อ่ะเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมโซนนี้เนี่ยนะครับมันจะจะจะติดแม่น้ำ นะครับ เราก็เอาวิ่งยาวเข้ามานิดนึงนะครับ นี่คือจะเป็นแหล่ง เจริญละ นะครับ อ่าก็ คือจะเล่นเกมเนี้ยคุณต้องแบบ create อะ create นิดนึง create นิดนึง อ่ะว่ากันไปอ่ะโซนนี้ ตรงยังตรงยัง โอเค เล็งให้ตรงนะปั๊บนี่ระวางอย่างนี้ไป นี่ระวางอย่างนี้ไป มองให้ดีมองให้ดี ปัง โอ้โห นี่มันแบบ วิศวะอะ อืม อืมประมาณนี้ครับลากไปฮะสามแนว นะครับอันนี้จะเป็นชุมชนที่เจริญที่สุดนะครับ โอเคแบบนี้เลย ปั๊บนี่นะครับรถมันก็จะมาบรรจบกันใช่ไหมเข้ามาปั๊บเจอสี่แยก เจอสี่แยกปั๊บถ้าคุณจะตรงก็ตรงถ้าคุณจะเลี้ยวก็เลี้ยวนะครับผมอันนี้คือถนนของเราเป็นวิ่งเลนซ้ายนั่นเองนะครับผม โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ก็อะไรมันก็พยายามบอกจังเลยเว้ยเฮ้ยแจ้งเตือนอยู่นั่นแหละนะครับ อ่ะ โอเค นะครับผมนี่คือจะเป็นโซนที่ เอ่อเจริญนั่นเองนะครับอ่ะอย่างต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องต้องทำนั่นก็คือเราจะต้องมานะครับระบายสีโซนนั่นเองนะครับผมว่าเราต้องการให้แต่ละโซนเนี่ยนะครับเป็นโซนอะไรนั่นเองนะครับโดยเกมเนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสาม สี่โซนด้วยกันหลักๆเลย นะครับน่าสามโซนเนี่ยแหละหลักๆก็คือเป็นในส่วนของที่อยู่อาศัยจะเป็นสีเขียวนะครับผมนะสีฟ้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นในส่วนของพวกเอ่อเอ่อเป็นพวกแบบออฟฟิศอะเนาะ community mall อะไรอย่างเงี้ยนะนะครับแล้วก็ในโซนของสีเหลืองเนี่ยนะครับจะเป็นพวกในพวกอุตสาหกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของลบโซนนะนะครับผมอย่างเช่นเราต้องการที่จะ เลือกโซนใดๆเนี่ยเราสามารถมาดูตรงนี้ได้เช่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยเหมือนที่บอกไปนะครับ resident นะฮะ resident zone นะครับอันนี้จะเป็น community mall ขนาดย่อมนะฮะหรือว่าเป็นในส่วนของโซนออฟฟิศแล้วก็ industry นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโรงงานนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลบพื้นที่นะฮะเราสามารถมาดูตรงนี้ได้เผื่อใครจะยังไม่เข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมในแต่ละโซนนั่นเองนะครับก็จะไล่ไปตั้งแต่ population ก็คือเป็น ชุมชนเนี่ยนะครับมีคนเข้ามาอยู่เนี่ยเป็นจำนวน สี่พัน คนขึ้น หกแปดร้อย คนขึ้นอะไรก็ว่ากันไปโอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาสร้างโซนกันก่อนนะครับผมที่อยู่อาศัยนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะวางแบบปืดทีเดียวไหมหรือว่าเราต้องการที่จะเอาเป็น ทีละช่องนี่แบบนี้ หรือว่าเราต้องอ่านที่แบบละเลงไปเลย หรือว่าหรือว่าเป็นขนาดย่อมขนาดเล็ก หรือว่าจะเอาเป็นแบบทีเดียวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยเอาแบบแบบเป็น fill เป็น fill ดีกว่านะครับผมอ่ะแบบนี้เลย เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมโซนที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบระดับแบบ luxury ใช่ไหม luxury ปั๊บระบายเลยเอาประมาณนี้นี่ luxury นะครับอ๋อนี่ luxury เลยนะครับ แล้วก็โซนข้างนอกเนี่ยนะครับผมขอเอาเป็นโซนร้านค้าต่างๆนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบมหาเศรษฐีอยู่นะตรงนี้อ่าริมแม่น้ำเลยโอเคนะจัดไปนี่สามโซนหลักๆโอเคเนาะจากนั้นนะครับผมในเรื่องของเครื่องอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ electric นะครับในส่วนของ water หรือแม้กระทั่งในส่วนของขยะนั่นเองนะครับการจัดการในเรื่องของขยะก็จะมีทั้งหมดสามหมวดด้วยกันหลักๆนั่นเองนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือไฟฟ้านะครับผมไฟฟ้านี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่คุณจะต้องทำนั่นเองนะครับผมโอเคไหมนะครับความสำคัญของการวางเนี่ยเกมนี้แม่งโคตรสมจริงเลยนะครับเออเดี๋ยวนะการวางนะครับในส่วนของการหันลม <laughs> การหันลมเนี่ยนะครับมันก็จะต้องดูจุดด้วยว่าจุดไหนเนี่ยนะครับสามารถผลิตในเรื่องของไฟฟ้าได้ทั้งหมดกี่วัตต์ด้วยกันอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยนะฮะก็หกเมกะวัตต์นะสี่เมกะวัตต์แปดเมกะวัตต์โอ้โหโคตรตึงนะครับผมอ่าสมมติว่าถ้าหากว่าคุณเอาวางไปไปใกล้ๆพวกเอ่อพวกที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยแม่งรำคาญอะแน่ๆต้องบอกงี้เลยนะครับอ่ะสมมติเราไปวางนี้โอเคอันนี้แปดเมกะวัตต์เลยนะโอเคไหมมันมันมันหมุนได้ปะวะมันมันหมุนได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะโอเคอ่ะเฮ้ยมันไม่วางไม่ได้วะโอเควางปึ้งสวยครับทีนี้นะครับผมเราก็เอาในส่วนของอ่าเสาไฟนะฮะผมเชื่อมออกมาเอาให้มันแบบดูงามๆนิดนึงแล้วก็ในส่วนของแท้งน้ำนะอันนี้สำคัญเลยนะครับในส่วนของเอ่อที่น้ำทิ้งนะปล่อยน้ำทิ้งนะแล้วก็นะครับอันนี้ก็สำคัญเลยนะครับที่ปล่อยน้ำทิ้งนะปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยนะครับเราจะไปวางต้นน้ำเนี่ยไม่ได้นะทุกคนนะครับอันนี้คือคุณจะต้องไปวางปลายน้ำนะโอเคไหมนี่เลยนี่ปลายน้ำนะปึ๊บโอเค แล้วก็ ท่อน้ำนะครับ อันนี้สำคัญมาก ท่อน้ำ ไทยของเรา วางไป ปึ้ง ยาวไปอย่างนี้เลยครับ เพราะอันนี้สำคัญมากนะฮะ ระบบการวางท่อ ปั๊บ ปั๊ม โอเค เดี๋ยวดิ โอเค แล้วก็ ต้องมาสร้างไฟฟ้าให้กับเขานิดนึงนะ ตรงนี้เลยนะครับ แปด เมกะวัตต์ ตรงนี้กำลังดี สวยครับ ให้มันผลิตไฟฟ้าไปก่อน ให้มันผลิตไฟฟ้าไปก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เริ่มขึ้นละ นะครับผมเราสามารถที่จะเร่งในเรื่องของความเร็วได้นะครับ ด้วยการกด แอล สาม ค้างนั่นเองนะครับผม โอเคเนาะ อ่ะ เอามาปั๊มน้ำกันหน่อยแล้วกัน ท่อน้ำดีของเรา ท่อน้ำดีของเรานะครับ โอ้โห วางระบบท่อก่อน โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นี่นะ ก็เริ่มมาละ ก็ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาในส่วนของไฟฟ้านะครับผมเข้ามาที่บริเวณนะครับผมสวนหลังบ้านนะฮะของเพื่อนๆนะ นี่เลย ไม่เอาไม่เอาไม่ work โอเค ประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับผมเชื่อมเข้ามาเลยนะครับผมในพื้นที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มได้ละ เอ้า เดี๋ยวนะ ขอเชื่อมอีกนิดนึงนะครับ อันนี้สำคัญเลยสำคัญเลย โอเค นี่ครับ ประชากรของเราตอนนี้ก็มีอยู่ที่สองร้อยกว่าคนแล้ว ไหนดูดิ มีคนเดินยังวะ ไปแบบเร็วๆเลยครับ อืม คนนะครับ อือหือ เราก็สามารถดูดูในส่วนของ status ได้ นั่นเองนะครับผม ร้านค้ากำลังเติบโตกันขึ้นมาเลย เอ้า อะไร ดูไม่ได้เหรอ อ๋อ เออ ไม่ใช่เว้ย ขอดูไปก่อนนะ อืม โอเค สวยครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นร้านเกมนะครับผม non stop โอ้โห มีร้านเกมขึ้นมาด้วย โอเค นี่นี่รถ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 เริ่มเข้ามายัง รถอะ เออ รถ รถ อืม รถ รถไม่เข้ามาเลยเหรอ โอเค เฮ้ย เสียงหมาเห่าอยู่ไหนวะ นะ สำหรับภาคสองก็ใกล้จะมากันแล้วนะ นี่ครับ โอ้โห แป๊บเดียวรถมาแล้วเนี่ย ปื๊ด ปื๊ดอย่างเร็วเลย โห แม่งวิ่งโคตรเร็ว โอ้โห ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย นี่ครับ เรากด X เนี่ยเราก็จะตามมันได้เลยครับว่าไปไหนมาไหน อื้อหือ เข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วครับ ดูนี่ครับ เมืองของเรา ฮู้ เมืองในฝันนะ ไหนวะ รถเริ่มมายัง เอา <laughs> พอกดช้าๆเนี่ย โอ้โห ดู ดูตรงนี้ครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เสียเงินไปเยอะอยู่พอสมควรนะ นี่เลย โอเค ถ้าเรากด ทับแพดนะครับผม มันสามารถที่จะปรับในส่วนของตรงนี้ได้นะ แล้วก็มุมมองนะครับผม ก็ว่ากันไป นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวนะ เราเป็นกลางคืนดีกว่า นี่เลย โอ้โห คนก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ รถก็จะจอดเต็มไปหมดละ อุ้ย เดี๋ยวนะ ตามไป ตามไป โทนี่นะครับผม คูเลนะ คนนี้มีสุขภาพที่ดีมากเลยนะครับ ผมพักอาศัยอยู่ที่ เอ่อ มูเบอรี่เรสเดนต์นั่นเองนะครับผม เห็นไหม คนนี้นะครับ มีรถเข้ามายามดึก หวังว่าจะไม่มีโจรนะครับ ก็ตามไป เอ่อ เป็นเจ้าของนะครับผม ในส่วนของอะไรวะ อดัมอะไรสักอย่าง โอ้โห มาตรงนี้คนเยอะมาก ต้องบอกอย่างนี้เลย นี่ครับ เราสามารถทำอะไรได้มากมายหลายอย่างเหลือเกินนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะครับ อันนี้เป็นคลิปเปิดปฐมบทแล้วกันนะครับผม ก่อนที่ เราก็จะมานะครับ ผมทำเมืองอะไรของของเราก็ว่ากันไปเนาะนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับผม เนื่องจากมีอาการที่แบบว่าอาจจะเป็นไข้นิดนึงนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่อง RYU ห้าจี ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม อันนี้มุมมองแบบเอเลี่ยนเลย